ม่วนซื่นโฮแซวแม่นแล้วอีสาน แผ่นดินกันดารแห้งหอยโรยราแต่ใจของคนบ่หม่นบ่หมอง ตุ้มอ้ายตุ้มน้องอิลิกปึกหนา น้ำจิตน้ำใจแขกไปไทยมาต้อนรับเหมือนว่าเป็นพี่น้องจุนกัน
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
ความละเมียดละไมและกลิ่นอายความเป็นอีสานที่ถูกถ่ายทอดผ่านบทเพลงของพงษ์ศักดิ์ จันทรุกขา ครูเพลงแห่งลุ่มน้ำมูล ยังติดตรึงในความทรงจำของผู้คนเสมอมา
รุ่งแจ้ง
เพลงที่บ่งบอกความเป็นพงษ์ศักดิ์ จันทรุกขามากที่สุด คือเพลงที่มีกลิ่นอายบรรยากาศของลูกทุ่งอีสานของแท้ ไม่ว่าจะเป็นอีสานบ้านของเฮาไม่ว่าจะเป็นสารวันรำวง สาวอุบลรอรัก ด่วนบขส และอีกมากมาย เมื่อไหร่ที่ครูเขียนเพลงด้วยความรู้สึกของคนอีสาน เมื่อนั้น มันมองเห็นชีวิตจิตใจ มันมองเห็นภาพภูมิต่างๆของแผ่นดินอีสานออกมาในตัวอักษรทุกตัวของครู
อีสานบ้านของเฮาโดยโดยชื่อที่ถูกต้อง ก็คือเป็นเพลงที่สะท้อนให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคนอีสาน เหมือนเป็นใน กล่องที่แพ็คเอาชีวิตคนอีสานไว้ทั้งหมดด้วยรูปด้วยหีบห่อที่สวยงามที่สุด ของของที่ลุงพงศักดิ์ทำไว้ในลูก อีสานบ้านของเฮา
จำได้เนื้ออีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นานนม คล้ายๆกับว่านี่คือเอาง่ายๆว่าในความเป็นคนอีสานเพลงนี้ไปที่ไหนใครก็ร้องทุกคนก็ร้องตั้งแต่เด็กมาเคยได้ยินมาตลอดเวลา มันเหมือนกับความเป็นคนอีสานไปที่ไหนได้ยินเพลงนี้รู้ครูพงศักดิ์จันทรุกขา อีกร้อยปีพันปีเพลงนี้ก็จะยังอยู่ในความเป็นคนอีสาน
มาเฮ็ดนา มาเด้อ
ฝันว่าย่านั่งอยู่ประตูบ้าน มีเฒ่าผ้าขาว สะไม่กันเข้ามาหา เพิ่นมาถาม นะ สัตว์เจ้าเห็นแก้วของตาบ่ แก้วหลุดมือตาตกลงมาซื้อ ซื้อเจ้า เพิ่นว่า ยาย ได้แต่ละ ได้แก้ว เห็นแก้วตกลงมา
ไม่นานนัก ดวงแก้วในฝันของแม่ก็ฉายแววความเป็นศิลปินตั้งแต่วัยเยาว์
ในระหว่างเป็นนักเรียนนี่ก็ ก็เขียนเพลงก็เขียนเพลงแปลง
เขียนเพลงแปลง
เพลงแปลงหมายเอาเพลงดังๆมาแล้วก็มาใส่เนื้อของเราเข้าไปอะไรอย่างนี้ คงเป็นเวรกรรมชักนำให้ถีบสามล้ออนาถจริงเนาะต้องถีบสามล้อเลี้ยงกัน มันเป็นแต่งแบบครูพักรักจำนะมันไม่มีหลักวิชา แต่มันเหมือนนักมวยนักมวยมวยวัดนะเวลาต่อยเนี่ยล้มเราจะรู้ว่าจะล้มยังไงไม่เจ็บ <laughs> มันก็ไปอย่างนี้แหละไปมันมันจะรู้เลยว่าเออตรงนี้ต้องต้องลงตอนหลังมาก็มาเรียนเพิ่มเติมว่าอ๋อ มันเป็นมีกี่ห้องมีกี่จังหวะจังหวะละกี่ห้องอะไรอย่างนี้เราก็ค่อยเรียนทฤษฎีเข้ามาแต่ความจริงมันมันเป็นมาโดยอัตโนมัติก่อนนะ
ด้วยมุ่งหวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ลูกอีสานจึงหลั่งไหลเข้าเมืองกรุงและทิ้งท้องทุ่งนาไว้เบื้องหลัง ขณะที่วงการเพลงคือความฝันที่เป็นแรงผลักดันให้พงศักดิ์ตัดสินใจลาบ้านเกิดเมืองนอนที่อุบลราชธานี
ตัดสินใจเพราะอยู่ตรงนั้นมันมีสตุ้งสตังเนี่ย คือเวลานำมาแกก็แบ่งให้ไอ้หนูเก็บไว้นะ เก็บไปฝากแบงค์ไอ้ฝากธนาฝากออมสินฝากอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอนั่นก็เลยลาแก ลาแกเข้ากรุงเทพ แกก็ร้องไห้ร้องห่ม มึงเนี่ย กูไม่มีวาสนาที่จะเป็นพ่อเป็นแม่มึง <laughs> ก็เข้าไปกรุงเทพ
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคลาก็
หลังจากอยู่กรุงเทพไม่นาน ข่าวฝากจากทางบ้านทำให้พงศักดิ์หวนกลับบ้าน ยึดอาชีพครูอยู่สองปี และจัดรายการวิทยุร่วมกับกลุ่มหนุ่มสาวชาวอุบลในยุคบุกเบิก แต่พงศักดิ์ จันทรุกขาก็ไม่เคยลืมความฝัน เขาจึงกลับเข้าสู่เมืองกรุงอีกครั้ง
ตามวงดนตรีอะไรต่างๆไปก็เอาเพลงที่ร้องเล่นอยู่ในวงดนตรีเมืองอุบล ก็ไปให้วงจุฬารัตน์ วงจุฬาลักษณ์ก็เอาไปร้อง ที่
ใคร
ที่นพดลดวงพรไปอยู่ไงที่
ยังไงคะ
นักร้องดังๆก็มีปองปีดา มีสุชาติเทียนทองมีพนมนพพรที่นพรซินบโคนทุกวันนี้ อ่านั่นนะใครก็อยู่นั่นอาจารย์นพดลก็ยังเป็นณรงค์พงษ์ภาพอยู่ตอนนั้น เป็นกำลังเป็นดาวรุ่งตลกใหม่ๆ
แต่แล้วโชคชะตาก็นำพาให้เขาต้องมาเป็นเด็กกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระโขนงของเสน่ห์โกมารชุน ก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็นนักพากย์หนัง และนี่คือความทรงจำการพากย์หนังเรื่องแรกของเขา
พี่มากคะ จะทิ้งเมียไปไหน โอ้ไม่ไหวแล้วพี่พี่พี่รักนาคแต่พี่อยู่ไม่ได้แล้วพี่ต้องไปแล้ว
พงศักดิ์อำลาวงการพากย์หนังและก้าวสู่วงการเพลงอย่างเต็มตัว หลังจากเพลงสาวคนโก้และเพลงสายเปลสายใจที่แต่งให้ไวยพจน์เพชรสุพรรณได้รับความนิยมจากผู้ฟังเป็นอย่างดี และเพลงสาละวันรำวงอันโด่งดังที่ดัดแปลงมาจากเพลงรำวงสาละวันของประเทศลาว ก็ทำให้ก้าวย่างของพงศักดิ์ในวงการเพลงมั่นคงมากขึ้น
ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มเป็นนักแต่งเพลงที่ได้รับการยอมรับ ก็ก็ก็ทำเพลงไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ก็เริ่มมีเพลงติดขึ้นมา ก็มามาถึงอีสานบ้านเฮา มาถึงด่วนบขสมาถึงอะไรพวกนี้ตะวันรอนที่หนองหาน แล้วก็ หลายหลายหลายเพลงอะนะหลายเพลงสาวบนรอรัก พวก พี่จ๋าหลับตาไว้พวก รอรักใต้ต้นกระโดนอะไรพวกนี้มันก็มาของมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
หอมดอกผักนะกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนท่านเขียนให้ผม อยู่ในห้องอัดครับอยู่ห้องอัดโลต้าเห็นก็ได้เขียนอยู่หน้าห้องอัดเลย พอผมได้ดูเนื้อ ก็รู้สึกว่าชอบเลยครับผมชอบเอาเพลงที่ครูพงศักดิ์แต่งให้ไวยพจน์ แต่งให้คนอื่นมาร้องแล้วก็ผมจดจำเอาลีลาการแต่งของแก รู้สึกว่าแกเนี่ย เขียนเกี่ยวเกี่ยวแก่ธรรมชาติของอีสานดีมาก
เพลงพี่จ๋าหลับตาไว้ไปที่ไหนก็รู้สึกคนจะนิยมสนุกสนานเป็นจังหวะสนุกสนานมากอันดับหนึ่งคือสาวอุบลรักษ์นะคะไม่ว่าจะไปแสดงสารทิศไหนๆก็รู้สึกคนนิยมมากจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะ
งานเพลงของพ่อก็ ผมก็ถือว่าเอามาเป็นตำรับตำราในการศึกษาโดยเฉพาะเพลงสาวอุบลรอรักนี่ คือ ทุกอย่างที่ทำให้ผมขัดเกลาวิธีการเขียนเพลงมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือเพลงนี้เป็นต้นแบบ ต้นแบบในส่วนที่ว่า ได้ค้นพบ การใช้คำ ที่คุณพ่อมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่าใช้คำง่ายแต่ให้มันงาม คำนี้เองที่เป็นเหมือนคาถาในการเขียนเพลงอยู่ในทุกวันนี้
ถ้าผมเป็นคนนั้นความรู้สึกของผมผมคงภูมิใจมากที่ได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งซึ่งแบบว่าถือได้ว่าเป็นเพลงเรียกว่าเพลงชาติเลยแล้วกันนะเป็นเพลงที่ตัวแทนของภาคของคนกลุ่มหนึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของเขาเลยนั่นคือเพลงอีสานบ้านเฮานะนั่นเป็นหนึ่งในเพลงที่ครูเขาได้แต่งขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วมีอีกเยอะ
ขณะที่ผลงานเพลงจากปลายปากกาของพงษ์ศักดิ์ จันทรุกขากำลังได้รับความนิยมจากคนฟังอย่างแพร่หลายนั้น ชีวิตของนักแต่งเพลงระดับตำนาน กลับดำดิ่งด้วยฤทธิ์สุรา
ช่วงเมาเป็นช่วงที่ที่เราทำตัวเราเอง ทำตัวเราเองงานการตกหมดเลย มันซบเซาเสื่อมโทรมไปหมดน่ะ กินแล้วมันถลำลึกกินไปจนจนมันเป็นโรคเหล้าไง เหล้ามันเป็นโรคเหมือนกันนะพอไปถึงช่วงหนึ่งเนี่ย มันจะแอลกอฮอลิซึม คุณต้องกินน่ะ ไม่งั้นร่างกายมัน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 ไม่ปกติแล้ว มันต้องกินลงไปร่างกายถึงจะขับเคลื่อน ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมันมันจะเกร็งไปหมดละ มันจะ เบลอไปหมดน่ะ ตัวสั่นปากสั่นอะไร แล้วก็เริ่มมีอาการทางประสาท ประสาทคือประสาทหลอนกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัว คุณปู่คุณย่าเนี่ยเอาไปเลิกร่างกายสักดีชักดีขึ้นก็เอาหน่อยเอาหน่อยก็ยาวไปอีก และยาวไม่ใช่ยาวธรรมดาสิมัน จนหมอจนบอกว่าคุณตับตับเริ่มโตแล้วนะคุณต้องเลิกนะสุดท้ายก็มาเลิกที่ ที่สารคามนั่นแหละ อำเภอนาเชือกอะหลวงพ่อท่านมรณภาพอะไรเดี๋ยวนี้ หลวงพ่อหลวงพ่อทองพระครูสมณกิจโกศล แต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราเลิกได้เพราะว่าเราอยากเลิก
ชีวิตของพงษ์ศักดิ์ จันทรุกขาหันเหเข้าสู่วงการภาพยนตร์อีกครั้งเมื่อเพลงมนต์รักแม่น้ำมูลที่เขาแต่งประกอบหนังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ดวงกมลกุลตังวัฒนาแห่งดวงกมลมหรสพและสุรศรีผาธรรมอยากให้ภาพในเพลงไปมีชีวิตโลดแล่นบนจอเงินและพงศักดิ์ก็ได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบในตำแหน่งผู้กำกับภาพยนตร์โรแมนติกเงินล้านเรื่องนี้
นี้รู้สึกยังไงคะ
โอ้ดีใจเลยเพราะเป็นงานที่เราใฝ่ฝันคู่กับเพลงนะเพราะเพลงเราทำสำเร็จแล้วไง ใช่ไหมเราก็มองว่าหนังเนี่ย เมื่อไหร่โอกาสจะเปิดให้เราสักที <laughs> แล้วก็แวะแวะเวียนเวียนอยู่พอพอกับคุณกมลเข้ามาเปิดโอกาสให้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีใจมากอ่ะ ก็หันไป ก็เลยมาสร้างเรื่องกันแล้วก็เขียนบทออกมาแล้วก็ถ่ายทำกัน
เรื่อง
เรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล มนต์รักแม่น้ำมูลเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ทำหนัง
คือเป็น
การทำงานเป็นเรื่องที่ขลุกขลักมากนะขลุกขลักมากเพราะว่าคิวดารามันยากใช่ไหมอย่างสมบัติเมธานีเนี่ยสมบัติเมธานีเนี่ยได้คิวสองคิวนะคิวกลางคืนทั้งหมดเลย ให้ <coughs> ให้คิวแรกมากลางคืนทีนี้พ่อก็เกิดเกิดที่จริงไม่ได้เจตนาหรอกไปถ่ายไปถ่ายฉากจบกันไว้ก่อน
และแม้ว่าจะเป็นงานภาพยนตร์ แต่พงศักดิ์ก็ยังคงทำหน้าที่สร้างสรรค์และถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของผู้คนแห่งที่ราบสูงอย่างมั่นคง
กล่องน้อยแม่ก็ยัดข้าวจนแน่นกล่อง
ความสำเร็จของมนต์รักแม่น้ำมูลทำให้พงศักดิ์เดินหน้าสร้างผลงานบนแผ่นเซลลูลอยด์ทั้งลูกทุ่งเพลงสวรรค์และกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย
มากินดูก่อนเถอะลูก
โดยเฉพาะรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำภาพยนตร์ดีเด่นส่งเสริมเยาวชนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
อยากทำซ้ำแต่ทำอย่างมีทุนมีรอนนะเท่าที่ที่ เราอยากทำฝันให้มันเต็มที่ แล้วก็ทำคงไม่ทำคนเดียวหรอก อาจจะเอามือมือใหม่ๆที่นั่นเข้ามา ที่ทำทำอยากให้หนังมันปรากฏออกมานั่นน่ะ เราอาจจะไม่กำกับก็ได้ อาจจะเป็นเพียงที่ ใส่ฝันเราลงไปอะ ใส่ฝันลงไปแล้วให้
แต่ชีวิตของพงศักดิ์ จันทรุกขาก็เริ่มผกผันอีกครั้ง เมื่อมนต์รักลำน้ำพองไม่ประสบผลสำเร็จด้านรายได้ และนั่นเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของเขา
ชีวิตเริ่มเริ่มนั่นละ มันเริ่ม บ้านก็ถูกไล่นะ <laughs> บ้านก็ถูกไล่ต้องอพยพเข้าไปอยู่อีกแห่งหนึ่งแห่งสุดท้ายเนี่ย เข้าไปมันอยู่อยู่กับเรื่องปรับชีวิตทั้งนั้นเลยทีนี้มันไม่พอที่จะทำงานน่ะก็หันมาทำเพลงบังเอิญว่าเพลงเก่ามันเริ่มพอขายได้ซึ่งเป็นสิ่งที่มามาเกื้อกูลเราอยู่ ก็ได้เก็บรายได้จากเพลงเก่าเพลงเก่าแล้วก็เพลงใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังได้กลายเป็นความหลัง แต่เขายังต้องดิ้นรนประคับประคองชีวิตด้วยการเป็นโหราจารย์ทำนายโชคชะตาผู้คนณโคนต้นมะขามท้องสนามหลวงแห่งนี้ เขาได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในชีวิตผู้อื่นและตัวเองให้มากขึ้น
คือพอนั่งลงแล้วมันก็จบนะ เราก็เรายอมรับมันแล้ว ไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้ว ถือว่ามันเป็นวิถีชีวิต เป็นลีลาของชีวิต ซึ่งเราต้องยอมรับ แล้วมันก็ดีอย่างหนึ่ง ถ้ามองในแง่ปฏิบัติธรรมเนี่ย เราลดอีโก้เราได้ ใช่ไหม ถ้าเรามองไปตรงนี้มันมันมันก็เรื่องมันก็น้อยลง ถ้าเรามองว่าโอ้ยเราแต่งนักแต่งเพลงชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ทำหนังมาแล้วอะไรต่ออะไรมาแล้วเนี่ย เราทำไม่ได้เราตรงนี้ครับ
คันเจ้าอยู่บ้านเจ้าอยู่บ่ได้ดอก เจ้าต้องไป
ครับ
เจ้าต้องไปเรื่อยเฮ็ดบุญเฮ็ดคุณน่ะเก็บเงินบ่ได้ดอก
ส่วนชีพจรชีพจรก็ต่ำ
คันมีเงินน่ะมีแต่เรื่องแต่
วันนี้พงศักดิ์ จันทรุกขา ผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมา หกสิบเจ็ด กาลฝน ได้มุ่งมั่นปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และด้วยพลังศรัทธา เขาได้สร้างลานบ้านลานธรรม เป็นลานปฏิบัติธรรมที่อยู่ในบ้าน ณ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อญาติมิตรและเยาวชน และเป็นที่พักพิงทางจิตวิญญาณคนเดินทางไกล ที่ต้องการความสงบร่มเย็น และเป็นกันเอง
จากที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละเราศึกษาธรรมะ ในขณะที่เราทำงานไปด้วยเราก็ศึกษาธรรมะไปด้วย คืออย่างพ่อบวชก็บวชมันก็ไม่ได้แล้วหนึ่งอายุมากแล้วสองถ้าเราไปเราก็ทิ้งคนคนแก่อีกคนหนึ่งซึ่งร่วมทุกข์ร่วมสุขมากับเราเนี่ย <laughs> คือยาย คือคือแฟนเนี่ย เราก็ชวนกันมาปฏิบัติ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ
เมื่อธรรมะในจิตใจกับพรสวรรค์ทางด้านการประพันธ์เพลงมาบรรจบกัน พงศักดิ์จึงสร้างสรรค์บทเพลงธรรมะเพื่อเป็นพุทธบูชา โดยมุ่งหวังให้ผู้ที่จะศึกษาเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น
คือในฐานะพ่อเนี่ยเทศมากก็ไม่ได้นะ มันมันอยู่ในสถานะที่จะไปเทศ ใช่ไหมเราก็เอาความคิดของเราผ่านเพลงออกไป ในสิ่งที่เรามีศักยภาพทางด้านนี้ เราก็อยากจะทำตรงนี้ออกมา
วันนี้บทเพลงแห่งชีวิตของพงศักดิ์ จันทรุกขาได้ทำหน้าที่สานต่อทอฝันของเขาอีกครั้ง ด้วยพลังศรัทธาที่ออกมาในรูปของเพลงเพื่อพุทธศาสนา ขณะที่เขาเองอุทิศตนเป็นปฏิบัติบูชาต่อพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสัมมาอย่างมั่นคง คุณูปการที่พงศักดิ์ จันทรุกขาได้ให้ไว้แก่วงการเพลง วงการภาพยนตร์มีท่วมท้น จนได้รับการกล่าวขานและเชิดชูในความเป็นพงศักดิ์ จันทรุกขา ขณะที่ผลงานของเขาก็ถูกประทับไว้ในใจลูกอีสานทุกคนเสมอ
อาจารย์พงศักดิ์นี่ก็เป็นคนที่ที่เรียบๆง่ายๆนะฮะเรียบง่าย ไม่ค่อยจะอีนังขังขอบกับใครมากมายอะไรนัก
จิตใจท่านเป็นคนเมตตา ท่านมีแต่เป็นผู้ให้ให้ตลอดใครเดือดร้อนอะไรใครต้องการอะไรให้หมดทุกอย่างตัวจะเป็นยังไงไม่เป็นไร
อาจารย์พงศักดิ์ เป็นขุนพลเพลงของอีสาน ที่อยู่ในระดับแนวหน้ามีผลงานเป็นที่แจ้งประจักษ์ เป็นจำนวนมากมายหลายเพลงที่คงความเป็นอมตะ
เป็นพ่อครูที่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความรู้ ทางด้านการเขียนเพลง แล้วก็ให้สกิจวิญญาณ ของความเป็นนักแต่งเพลง
เหมือนท่านให้ชีวิตใหม่กับผม ได้ไปปรึกษากับครู ครูก็ให้เกี่ยวเรื่องธรรมะ
ครูก็เป็นที่ว่าครูเพลงปากกาทองคนหนึ่งนะและแถมนอกจากแต่งเพลงเก่งแล้วก็เรียกว่าอัจฉริยะคนหนึ่งเองได้เพราะว่านอกจากแต่งเพลงมีอารมณ์สุนทรีมีอารมณ์ทำอาหารก็เก่ง ทำหนังก็ได้คือทำเก่งรอบตัวก็หายากนะ
ศรัทธาในความเป็นครูของครูพงศักดิ์เป็นอย่างยิ่งเราเองในฐานะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็อดที่จะชื่นชมยินดีกับครูไม่ได้
เพราะว่าครูพงศักดิ์ เป็นถือว่าเป็นปรมาจารย์ทาง คิด คีตกวี เป็นคนที่สร้างผลงานออกมามากมายโดยเฉพาะเนื้อหาของครูพงศักดิ์ เป็นเนื้อหาที่ สร้างสรรค์
ก็ประทับใจ ในความที่อาจารย์พงศักดิ์เป็นผู้ให้ โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือคนในวงการทั่วๆไป
ในนามของลูกศิษย์ของคุณพ่อคนหนึ่งนะครับก็ถึงวันนี้แล้วเนี่ย อยากจะบอกว่าสิ่งที่ผมมีต่อคุณพ่อมันมากกว่าความประทับใจ นะและที่สำคัญก็คือ อยากให้พ่อรักษาสุขภาพ นะ สิ่งที่คุณพ่อทำมาทั้งหมด คือ หนังสือเล่มใหญ่ของลูกหลาน และที่สำคัญก็คือ คุณพ่อคือแบบอย่างที่ดีของศิลปินอีสานคนหนึ่ง ที่ทุกคน ได้อาศัยเส้นทางที่คุณพ่อบุกเบิกเอาไว้ก้าวตามและก็จะพยายาม สืบทอดเจตนารมณ์ และที่ผมประทับใจ คำพูดของคุณพ่ออย่างนึงก็คือว่า หน้าที่ของคนยุคปัจจุบัน ก็คือต้องทำให้คนรุ่นหลังเก่งกว่า ผมได้ยินคำนี้จากการที่คุณพ่อพูดพูดถึงผมนะ คุณพ่อบอกว่าดีใจที่ที่ผมมีโอกาสได้นำเสนองานที่ดี ท่านในฐานะเป็นครูก็ภูมิใจ และคำพูดนี้เองก็ถ่ายทอดมาถึงผม มันเป็นภารกิจร่วมกันของผมและก็หลายๆคนในยุคนี้ ที่ต้องทำให้คนรุ่นหลัง เก่งกว่า นั่นมันหมายถึงความ ความมั่นคงมั่นยืนของสังคมที่เป็นชาติ
หลังจากที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความชั่วความดีผ่านความสุขความทุกข์ <coughs> มาจนถึงวันนี้และกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอน และได้มาทำลานบ้านลานธรรมแห่งนี้ อันนี้ก็เป็นความฝันที่สูงสุดอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งตั้งใจไว้ว่า ชีวิตปีนี้ก็อายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้ว จะย่าง หกสิบแปด ปีแล้ว ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่จะทำงานเพื่อพระศาสนา เป็น เป็นหลักใหญ่ แต่ก็ไม่ทิ้งที่จะเขียนงานเพื่อการประกอบอาชีพ นะ แต่ว่างานที่มุ่งมั่นก็คือจะผลิตเพลงธรรมะนี้ออกมามากๆตามศักยภาพที่เรามี แล้วก็จะทำงานรับใช้พระศาสนา ในสิ่งที่เราจะ สามารถจะทำได้ ไปอย่างถึงที่สุด ครับ
ตราบที่แม่น้ำมูลยังคงเอื่อยไหลหล่อเลี้ยงชีวิตและจิตวิญญาณของชาวอีสาน ผลงานของพงษ์ศักดิ์ จันทรุกขาก็จักยืนหยัด บอกเล่าความเป็นอีสานอย่างซื่อสัตย์ชั่วกับชั่วกาล
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคณา รุ่งแจ้งพ่อพุ่มพูตื่นเช้าตูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้าฟ้าวนำเนี่ยฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอาหน้าสู้ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวน เอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้ โอนอโอโอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงตุงตุงลุนตุงแล่นตะละละลุนตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของเรา มวน เอ้ยโอ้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 นอโอ้โอ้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 นอโอ้นอโอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระดาว ผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุนตุงแล่นตะละละลุนตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเยอะมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของเรา